สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ สวัสดีคุณกวงนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีสำหรับใครที่ทักมาทางแอปพลิเคชัน A-Town ฟังฟินว่าสวัสดีวันที่ท้องฟ้าฝนไม่ตก ก็จริง
จริง
แต่
ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้
คือมันเหมือนจะขำแต่มันไม่ขำนะนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของอ้อมนะคะ แล้วก็ Happy Birthday ดีเจน้องแนนนะคะ ที่วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด แล้วก็ตรงกันกับมีวันคล้ายวันเกิดตรงวันเดียวกันกับพี่เป๊ก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เมื่อกี้เดินมาเรียกได้ว่านุชทั้งหลายนะคะ
ใช่ พี่โปรเจกต์
น่ารักแหวกทางไว้ให้ด้วยว่าสำหรับคนที่เดินเข้าออกตึกจะเดินได้ผ่านสบายอย่างคล่องตัว
ใช่
นุชเปิดทางไว้ให้ แต่ตัวนุชเองนี่เต็มลานเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาก็มีตรงนั้นว่าจะใครไปถ่ายรูปแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงป้ายของพี่เป๊กก็ได้ใช่ไหมได้ทั้งหมด
ใช่ครับ
เหนียวแน่นมากเพราะว่าเขาก็รอคอยที่จะเจอรอคอยที่จะรวมตัวกัน
ใช่
สองปีที่ผ่านมาวิถีมันไม่ได้เจอเลยอ่ะบางปีก็จำได้เลยว่าขอขอความร่วมมือว่าไม่แบบปิดตึกเฉพาะคนทำงานที่จำเป็นเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ่อขอความร่วมมือว่าอย่าเพิ่งมีคนอื่นเข้ามาเลยอะไรเงี้ยตอนที่เรายังไม่ได้รู้จักโควิดกันดีป่ะ
ใช่ครับ
หดระทึกมากนะหลายแบบ
ถูก
ซึ่งมันก็เลยทำให้อันนี้จะขายอะไรอีกอะแน่นอนเบอร์ไม่ได้เมมอย่างนี้น่าจะเป็นคนที่เอ่อชวนซื้อของ
อืม
ชวนลงทุน
หรือไม่ก็แก๊งคอ แก๊งคอ
คออะไรคอขาดหรือเปล่าพะโท
<laughs>
นะคะก็อ่ะก็ต้องบอกกันเลยแหละว่าวันนี้ก็เป็นวันที่หลายๆคนน่าจะมีความสุขถูกไหมพี่กวง
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันพอเราพูดถึงเรื่องของโควิดเมื่อสักครู่นี้เรื่องมาตรการโควิดเนี่ย
ครับ
ที่เราไม่ได้รู้จักเราก็ทำความรู้จักกันมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะมากขึ้นจนถึงจุดหนึ่งว่าเราได้ข่าวกันเรื่องของยาที่มันมีชื่อที่เราคุ้นบ้านเราคืออะไรนะ
ใช่ อ่าฟาวิ
นอกจากฟ้าทะลายโจร
ฟาวิ ฟาวิพิราเวียร์
ฟาวิก่อน
อือฮึ
ซึ่งถ้าเกิดว่าจัดลำดับกันเขาบอกว่าแพคโลวิดอ่ะ
ครับ
น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นยาที่ดีหน่อย
ใช่ครับ
ลองมาคือโมโน
โม โมนูพิราเวียร์
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเขาบอกกันอย่างนั้นและการเข้าถึงมันอาจจะยังยากและราคาสูงซึ่งอันนี้เราได้อ่านคนคนที่ใกล้ตัวเลยนะ
บางทีออกไปยัง ไปแล้วบางทีอ่ะ
ส่งข้อความมาว่าโดนไปหมื่นหก
ไม่ได้บางทีใหญ่นะ
อือฮึ
เพราะว่าเข้าโรงพยาบาล
ยังอยู่แล้ว
แล้วโรงพยาบาลสั่งจ่ายคือคือเขามีอยู่ในเกณฑ์ที่เขาต้องได้รับด้วยถูกไหม
ครับ
มันไม่ใช่ว่าทุกคน
ใช่ๆ
จะได้รับยานี้นะคะ
เข้าข่าย
มันต้องเข้าข่ายก่อนแต่การเข้าข่ายไม่ได้แปลว่าฟรีนะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นเอกชนอะ
ก็เสียตังค์อยู่
เสียตังค์รวมค่าส่งรวมถึงมือแล้วหมื่นหก
อือฮึ
ถามว่าบางทีถ้าเรามีที่ซื้อเราก็อยากซื้อเก็บไว้ไม่ได้ซื้อเพราะคิดว่าจะเป็นแต่คิดว่าถ้าเป็นแล้ว
อือฮึ ถ้าเป็นอืม
เราจะถึงมือไหม
ใช่ครับ
แล้วเราจะไหวที่หมื่นหกปะวะเออมันก็คิดนะถูกป่ะ
อืม ถูกต้อง
มันมีอะไรหลายอย่างแต่เห็นว่าหนึ่งกันยานี้ยังคงย้ำนะคะว่าเขาจะเปิดโอกาส
ให้เอกชน
นำเข้ามาอย่างถูกต้องใช่ไหมคะแล้วมันจะทำให้เราเข้าถึงแต่ราคาเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นยังเชื่อว่าการไม่เป็นนะดีที่สุด
ใช่ครับ อืม ดีที่สุด ถูกต้องครับ
เพราะว่าเห็นข่าวน้องน้ำชา
อือฮึ
คือคือคือต้องบอกก่อนว่าคนเป็นโควิดส่วนใหญ่พอเป็นรักษาตัวหายกักตัวจนครบผ่านกระบวนการทุกอย่างไม่ว่าจะกินยาอะไรก็แล้วแต่ ถึงจุดหนึ่งสิบวันก็จะตรวจแล้วเหลือขีดเดียว
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ
แต่ก็มีบางพวกบางจำนวนที่ยังตรวจแล้ว
อืม เป็น สองขีดอยู่
เป็นสองขีดน้องน้ำชาเป็นหนึ่งในนั้น
ครับ
ถามว่าตอนเป็นสองขีดกลัวรู้สึกดีไหมต่อให้ paper บอกว่าสองขีดเนี่ยมันไม่กระจาย
อืม ๆ มันเป็นเชื้อตาย
แต่
หรืออะไรก็ตาม
แต่มันไม่มีใครอยากตรวจแล้วสองขีดป่ะเพราะถ้าเกิดว่า
ใช่ ใจคอไม่ดี
เพราะว่าถ้าเกิดมันกลับมาติดอีกทีอ่ะมันก็สองขีดเหมือนกันแล้วเราจะรู้ไหมว่าวันนั้นน่ะสองขีดเราไม่กระจาย
อืม ใช่ อืม ถูกต้อง
เป็นเชื้อตายหรือเชื้อใหม่
อืม
มันมันบอกไม่ได้แล้วมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ากังขาหรืองงใช่ไหมเนี่ยน้องก็เลยสรุป คนเป็นบางคนก็บอกไม่เป็นดีที่สุด
ถูกต้อง
ใช่ปะไม่เป็นดีที่สุดแต่ถ้าเมื่อเป็นแล้ว ก็ ดูแลตัวเองให้ให้หายมันก็มีวิธีหลายวิธีที่จะทำให้ฟื้นร่างกาย
ใช่ครับ
ได้นะคะก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วการใส่หน้ากากก็ยังคงเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยได้นะคะคุณผู้ฟัง
ก็
แล้วมันก็ช่วยเรื่องไข้หวัดได้ด้วยนะ
ใช่
คือพอมันละอองฝอย
โรคต่าง ๆ นะครับ
ละอองฝอยที่มันออกมาใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ถ้าใส่หน้ากากมันก็ช่วยกันนะ
ใช่เลย
ต่างคนต่างช่วยกันกัน
ใช่ กันทั้งตัวเราไปแผ่ติดคนอื่น และกันคนอื่นมาติดเราด้วยอืม
ใช่บางทีมันไม่ได้เกี่ยวว่าฉันว่าฉันติดเธออยากจะบอกว่าบางทีอ่ะเรายังไม่แน่ใจตัวเราเองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเราก็อยากจะระวังให้คนอื่นด้วยนะคะก็เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองค่ะวันนี้คุณอยากฟังเพลงอะไรนะคะก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะดูแลคุณไปด้วยกันผ่านทางแอปพลิเคชันผ่านนู่นนี่นั่นคุณก็บอกว่าไลฟ์พี่อ้อมค้างตลอดเลย
อืม ใช่
พี่อ้อมเป็นคนเต้นท่าเดิมเหรอ หรือเป็นคนมีท่าเดียว หรือว่าหรือว่าคุณผู้ฟังไม่ไลฟ์ไม่ได้ค้างแต่อ้อมนั่งนิ่งมากซะจนมันดู เฉยๆป่ะ เอาไง น้องมนส่งข้อความมาบอกหน่อยว่า พี่อ้อมนั่งนิ่งมากตอนนี้พี่อ้อมขยับแล้วหรือมันค้างจริงๆหรือคุณผู้ฟังน้องเขาฟ้างคนอื่นๆช่วยบอกหน่อยว่า
อืม ค้างไหม
เห็นอ้อมขยับไหมหรือว่าต่อไปเวลาอ้อมคุยอะไรอ้อมต้องขยับไหมขยับมือตลอดอ้อมไม่ควรค้างป่ะพี่กวง
อืม
ค้างไหม ค้างหรือเปล่า
อา
มีการค้างไหม
อา ๆ มี ๆ ๆ
อ้าวมีค้างจริงพี่กวงเช็คแล้วอ่ะขอบคุณสำหรับการแจ้งมานะคะเดี๋ยวจะรีบบอกทางทีมงาน เราอะรีบบอกแต่ไม่รู้ว่าได้กี่โมง